สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอเจอกับนัทเชลอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นชั่วโมงของความสวยงามที่ต้องติดตามตลอดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะนัทมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งแบรนด์ที่กำลังเป็นที่นิยมที่ประเทศเกาหลีมาฝากกันค่ะ แบรนด์นี้นะคะ Celranico ค่ะ เขาเป็นหนึ่งแบรนด์ที่กำลังได้รับความนิยม แล้วก็ในไลน์ของสกินแคร์เองเนี่ยนะคะ ถือว่าได้รับการตอบรับแล้วก็ได้รับการ confirm จากสาวๆเนี่ยนะคะ ว่าใช้แล้วเลิศมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่พลาดที่จะนำมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือนี่เลย Celranico Intense Collagen Cream ค่ะ หลายครั้งที่เรานำมาฝากกันเป็นเซรั่มเป็นแอมพูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยเคยได้ลองใช้ไปแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังไม่เติมเต็มมันยังไม่เต็มอิ่มพอนะคะ ใช้ดีแล้วแต่อยากได้มากขึ้นอีกนะคะ นัดแนะนำตัวนี้ค่ะ เราควรจะมีครีมอีกหนึ่งตัวตบท้ายนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ลองของแบรนด์นี้ แต่มีพวกสกินแคร์ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ทาเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้สึกว่าผิวมันเต่งตึงขึ้น ริ้วรอยที่กังวลก็ยังคงเป็นอยู่นะคะ แนะนำว่าควรมีครีมกระปุกนี้ แล้วก็สาวๆนะคะ ในทุกวัยเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบวัยเริ่มแรกแตกสาวนะคะ หรือว่าจะเป็นวัยรุ่น หรือวัยทำงานทุกคนเนี่ยมีความกังวลในเรื่องของสภาพผิวกันทุกคนแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอุ๊ยริ้วรอยฉันจะมาเร็วเกินไปหรือเปล่าอุ๊ยริ้วรอยมาแล้วจะแก้ปัญหายังไง หรือว่าตอนนี้เป็นหนักแล้วค่ะ เราจะทำยังไงกับผิวหน้าของเราดี ไม่อยากไปหาคุณหมอ แต่อยากจะมีตัวช่วยสักตัวที่ดีๆนะคะ อย่าลืมแบรนด์นี้ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าสำหรับสารสกัดนะคะของ Celranico เองเนี่ยนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยเขาใส่ใจมากๆ เพราะว่าเขาจะเลือกเอาสารสกัดนะคะที่ตอบโจทย์แล้วก็เติมเต็มปัญหาผิวของคุณให้แบบครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความชุ่มชื้น ซึ่งอันนี้เป็น base พื้นฐานที่ต้องมีนะคะ ครีมตัวไหนที่ไม่มีกรด hyaluronic acid นะคะ อย่าไปใช้ค่ะ อันนี้บอกเลยว่าถ้าไม่มีเนี่ยผิวของคุณก็จะขาดความชุ่มชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้ที่มีสารสกัดนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ ceramide ซึ่ง Celranico เนี่ยก็ใส่ตัว ceramide นะคะ ไว้ในนี้ด้วยเป็นสารสกัดหลักๆของเขาเลย เพื่อใช้นะคะในการปลอบประโลมผิวของคุณ ปลอบประโลมผิวที่เกิดริ้วรอยแล้ว ปลอบประโลมผิวที่เรามีปัญหาผิวอื่นๆ รวมไปถึงนะคะ มลภาวะต่างๆที่ทำร้ายผิวเราอยู่ตอนนี้ ตัวนี้ค่ะเขาจะเข้าไปช่วยนะคะ ลดการอักเสบ ลดการเกิดรอยแดงต่างๆนะคะ ในผิวของเราช่วยให้ผิวเนี่ยกลับมาแข็งแรงนะคะ เป็นเกราะป้องกันผิวได้ดีอีกหนึ่งขั้นค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เขายังมีตัวช่วยที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือคอลลาเจนค่ะอ่ะ คอลลาเจนนะคะสำคัญยังไง ต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่ทุกคนเนี่ยอายุ ยี่สิบ ขึ้นไป ยี่สิบห้า ขึ้นไปแล้วเนี่ย คอลลาเจนในร่างกายนะคะ เริ่มสร้างน้อยลงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คอลลาเจนใต้ผิวเนี่ยมันลดน้อยลง ความเหี่ยว ความไม่ตึงกระชับ ความหย่อนคล้อยมันก็จะตามมาค่ะ ทำไมมันถึงเกิด นั่นแหละค่ะ มันเป็นธรรมชาตินะคะ เราไปห้ามมันไม่ได้ แต่ว่าเราช่วยได้ เพราะฉะนั้นค่ะ เติมคอลลาเจนเข้าไปนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใต้ผิวชั้นในของเราเนี่ย เมื่อไหร่ที่มันขาดคอลลาเจน เติมมันเข้าไปค่ะทุกคน เติมทุกช่องทางรับรองว่ามันจะกลับมาตึงกระชับแน่นอนนะคะอ่ะตัวนี้มีคอลลาเจนนะคะ อัดแน่นให้กับทุกคนเลยนะคะ อยู่ในนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแน่นขนาดไหนนะคะ ถ้าถามว่าใครใช้ตัวนี้ได้บ้างนะคะ เป็นเนื้อครีมที่ใช้ได้กับทุกคนเลยนะคะ ทุกปัญหาผิวเลย เพราะว่าตัวนี้เขาเน้นไปในเรื่องของการเติมเต็มความชุ่มชื้น ลดเลือนการเกิดริ้วรอย หรือว่าลดปัญหานะคะ ที่เป็นต้นต่อ เติมคอลลาเจนเข้าไป เติมน้ำเข้าไปให้กับผิวค่ะ นี่เรามาดูกันนะคะ ความเข้มข้นของครีมนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อครีมใช้คู่กับ สกินแคร์ที่บ้านที่มีอยู่แล้วได้นะคะ ที่เป็นน้ำแบบเซรั่มแอมพูต่างๆนะคะ แล้วใช้ครีมเนี่ยทาเป็นตัวสุดท้าย ความเข้มข้นดูยังไง ดูอย่างนี้ก่อนอย่างแรกคือไม่มีความย้อยลงมานะคะ อัดแน่นเต็มกระปุก หลังจากนั้นค่ะ เรามาดูกันว่า ความเข้มข้นที่นัทบอกว่า อัดแน่นให้จริงๆนะคะ หลังจากที่ทาไปแล้วเนี่ย จะเห็นได้เลยตั้งแต่ทาครั้งแรกนะคะ แล้วเขาบอกว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยเวลาที่คุณใช้ใช้แต่น้อยนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะแบบพอกเหมือนมาสก์แต่จริงๆเนี่ยด้วยเทคนิคประสบการณ์ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าวันไหนเนี่ยผิวรู้สึกแห้งมาก รู้สึกว่าวันนี้เราไปเจอแดดมา เราไปเจอมลภาวะมาเรานอนน้อย เราเจอความเครียดสามารถทาหนาได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นมาสก์แบบ sleeping mask ไปในตัวได้เลยนะคะ ใช้ได้กับแบรนด์นี้นะคะ test มาแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบทาในวันธรรมดาคู่กับครีมอื่นๆ โลชั่นอื่นๆนะคะ ก็ทาแต่น้อย แล้วก็อย่าลืมที่จะนวดกระชับผิวหน้านะคะ ให้ตัวเนื้อครีมเนี่ยซึมเข้าไปนะคะ เขาจะเข้าไปช่วยชะลอความแก่ชรา เข้าไปช่วยความชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะ แล้วก็เข้าไปช่วยเติมคอลลาเจนบริสุทธิ์ให้กับผิว เพราะตัวนี้เนี่ยเขามีตัวคอลลาเจนบริสุทธิ์ด้วย มี hyaluronic acid นะคะ แล้วก็มีตัวที่จะแบบเติมความชุ่มชื้นปัญหาผิวต่างๆ ก็จะลดลงอ่ะมาดูกันนะคะนี่ อันเนี้ยผิวฉ่ำวาวแบบ glowy glowy นะคะ สาวเกาหลีทำไมมีผิวแบบนี้ เขาไม่ยอมให้ผิวเขาแห้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้คือสำคัญนะคะอ่ะลองดูข้างที่นัดแบมือนะคะ จะมีความชุ่มชื้นเมื่อเทียบกับมืออีกข้างหนึ่งนะคะ ที่แบบโชกโชนมาก ไม่ได้บำรุงเลยนะคะ นี่คือผิวของคุณในครั้งแรกที่ทาลงไป หลังจากนั้นเมื่อทาอย่างสม่ำเสมอใช้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์นี้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แนะนำแล้วก็นอกจากส่วนผสมนะคะที่ให้ในการเติมเต็มอาหารผิวต่างๆ แล้วเนี่ยกลิ่นหอมของเขาอันเนี้ยยกให้เลยว่าเป็นแบบ the best อีกหนึ่งแบรนด์ของนัทนะคะ เพราะว่า สดชื่นหอมมาก แล้วก็รู้สึกว่าถ้าได้ทาแล้วนอนแล้วได้สัมผัสกลิ่นแบบนี้ไปเนี่ย มันจะเป็นการเหมือนกับ therapy aromatherapy เบาๆนะคะ ตัวนี้เลิศค่ะอ่ะ แนะนำกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ตัวช่วยในการเติมเต็มคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ ได้อาหารผิวแบบเต็มๆ ลดปัญหาที่คุณกังวลอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็หาซื้อกันมาได้เลยนะคะ สาวๆ จริงๆ หนุ่มๆ ก็ใช้ได้นะคะ อีกหนึ่งแบรนด์ที่อยากให้ฝากไว้แล้วก็อยากจะให้ได้ลองใช้กันค่ะ กับแบรนด์นี้ค่ะ Celranico Intense Collagen Cream ค่ะ